แมน
เออทั้ง ยู เอส เอ แน่เออจังมามาอาศัยพี่อาศัยน้องทั้งละหาโคกเขานี่แล้วไปน้องน้อง
แมน เจ้า
เออกันจังสี อวยไปทั้ง
สวัสดีครับ
หลายมองหลายบอลได้
เออ
เออก็สิได้ไปขอพี่ขอน้องนี่แหละเนาะ
เออ
ให้พี่น้องซอยเหลือเจือจุนน้ำกันพี่น้องเฮ็ดจังไดมันสิได้สิทั่วกันกะที่ว่า
งานนี้เป็นงานประจำปีเนาะสาว
เจ้า
วันนี้เป็นมื้อที่เท่าไหร่
ขึ้นอยู่กับพี่กับน้องเนาะขึ้นอยู่กับ
มื้อนี้วันวันวันที่เท่าไหร่
อ่าพี่น้องแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับทั้งแต่พี่น้องบ้านเฮา
เจ้าว่าใจเนาะทั้งอาเจียเฮียทั้งปากซองเฮาก็ยังลวงลายกันอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะเออมาแวะมาตั้งสมาคมเฮา
เจ้า แมน
อาจจะบ่ได้ยินเสียงสัตว์ไปได้เด้อพี่น้องเด้
เด้อพี่น้องเนาะ
เจ้า
อ
ซอยกันสู่บริจาคซอยส่งเสริมพัฒนาห้องน้ำไปนำกันเด้ออาเจอาเฮียเฮา
ฟ้อนนะ
แมน
ก็ได้
เขาบอกว่าเป็นเจ้าฟ้อนบ่
ก็ถือว่า
เออห้านค้าห้านขายเออผู้นี้อ่าผู้ใดแน่ขายดังขายขาย
เออ
อัน
โฆษณาปลาหมึกนี่บ่เหิงไหน
บ่เฮิงมันก็สิได้กินแล้วโฆษณาปลาหมึก
อันนี้เป็นอ่าระวงเนาะบริจาค
ทั้งทั้งกินทั้งได้ตัว
เออ
อันโฆษณาแนวกินนี่ผู้ขาบ่อยากฮับปานใดพี่น้องเอ้ย
วงดนตรีเนาะสามัคคี อ่า
เป็นจังไดบ่กล้าเอาบ่กล้าหาปาก
พิการตาเนาะพี่น้องเนาะ
บ่กล้าฮับปากว่ามันสิยังเหลือบ่สินะ
อ่าเขาเจ้า
เออ
พิการตาเขาเจ้าร้องเพลงเนาะ
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นว่าฝากปลาไว้น้ำแมวบ่แม่นแมวสิเหลือกากเนาะ
อ่าส่วนบริจาคก็อ่าไปเบิ่งทางอันคลิปของดาวเรือง
อ่าเพิ่นว่าฝากปลาไว้น้ำแมว
สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อแล้วคลิป
เออ
อ่า
อ่าน้ำเมียวเนาะสไตล์ลุยเดียวพี่น้อง
หักผู้ใดก็หักแล้วบัดแซวหนี้คือเก่า
ส่วนไงไม่ได้
เออ
อ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าอ่าความม่วนความซื่นนี่บ่เคยปราณีไผตัว
ถ่ายตอนนั้นเนาะ
แมน
อ่าถือว่าเป็น อีกมือหนึ่งมาสั่นซะ
เจ้า
อีกปีหนึ่งปีสองพันสาม
เจ้าไปใส่หมดแหละ
เออ
ต่อไปสองพันสี่
ไปใส่แหละ
สองพันห้าแห้งสิม่วนขึ้นไปได้
ไปพวกมา
บ้านนี้สิถามอีกอะไร
ถามจังไดอีกบ่เนี่ยซอยซอย
ยังเนี่ย
โอ้ยอย่าเผาซอยห่วย
ยังสั่น
อย่าเผาอยากซอย
ไป
ให้ล่ำซะก่อนจังซอย
โอ้ล่ำซะก่อนเนาะ
เออเอออย่าเผาพรไว้ไรทางนี้กันแล้วอย่าทัวมันเป็นยังไง
เฮ้ย
พิจารณาเบิ่งอยู่ได
หากินข้าวไป
เออ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเนี่ยเพิ่นสิพิจารณาเบิ่งก่อนเพิ่นว่า
อาจจะไอ้มุ่นแค่ดอกเป็นคนถามแล้วก็จะมาถามต่อ
เออ จังว่าไปยังเงินอยู่ได้เลยนี่
ว่าจังไง
บางเทื่อนี่หาเงินมาได้บางไปรวยเนี่ยมันก็ยังผิดพี่น้องเลย
เออ
เออบ่แม่นธรรมดาคนเฮานี่ อันสิไปเชือกเส้นใหญ่จองไว้ก็บ่อยู่
เออ
สู่ผูกสร้างจองไว้ก็บ่ฟัง
เออเจ้า เออเพลงยังก่อนเนาะ
เพลงหยังบัดนี้ เพลงหยังก็ได้
เออขอบใจหลายง่ายดูโอเคเดี๋ยวบอกไปเลยจ้ะ
เอากันเรียกฝากตอนเป็นผลงานลำ
ตักพันอ่ะ
กับอีกจากหนึ่งผลงานเพลง
เออ
กันแล้วกันพี่น้องเนาะอ้ายนอนกลนทนได้บ่
โอ้ย
ไอ้สั่น
ไอ้จนทนได้บ่
เอาไอ้จนทนได้บ่พี่น้องอ่านเพลงพี่น้องเลย
ปีนหัวมันขึ้นเลย เอาปีนหัวมันลง
บัง บังละห้าพัน สี่บังนี่เศร้าเศร้าพัน เศร้าพันก็ประมาณสี่สิบบาทพี่น้อง
ไหวเด็กเลยลงได้ ลาพี่ยังโต ใต้บนนากี ถามแม่เด้อหัวใจ ถ้าคนในพักไอบ่
ถามเบิ่ง
ลาพี่เพียงใจ ให้เกียรติต่อแต่ระวังตนคนอยู่ไกล มือทนตัง บ่ได้
คอยนั่งเรือมาได้สามบาทเก้าพันเนาะ
บ่ ไป
อันนี้เราผัดเราเราขาย
อ๋อมีไก่ใหญ่
มาสิบพันมาสิบพัน
สันติภาพกูคดีซ้ำใด มาเอาเรื่องเอาเรื่อง ไปถามถึงคนก็ได้ เชิญเด้อขอเชิญทุกคน พ่อแม่ไอ้น้องจะมีอาการเมื่อย เมื่อยอ่อนมันบ่คือบ่
ซื้อแล้วไม่ได้ซื้อ
โอ้ยเนาะมันคือเป็นจังซี่เนาะ
อ่าการสิบ่ได้พากปานใดเด้อพี่น้องเด้อ
มาหา มาหากินข้าวก่อนไป เขาหากินข้าวก่อน
หากินข้าวก่อน
แม่
นี่อยู่ที่พระธาตุอุโมงค์อ่า บ้านละหาโคกเด้อพี่น้องเด้อใครอยากมาเที่ยวเนาะก็ได้เนาะอ่ามื้ออื่นเป็นมื้อสุดท้ายเนาะวันที่หก ที่หกมกราเนาะหรือว่าที่หกเดือนหนึ่ง อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่ใช่
ไม่สี่สิบกับว่าเขาสิบพันเป็นห้าสิบก็พอเนาะ
เออเออ เออ
กินมาเมื่อดอกให้เราตัดให้ให้มันสุกก่อนเอาตัวใหม่นี่
เออ เบิดเลยขอกินเบิดเลยปิ้งเดียวนี่
ฮะเบิดบ่
เออ
ผู้ฝากมันเขาล้ามน้ำลาวไม่ชื่อน้ำลาว
จะซื้อไหน
ก่อนมันบังคลามน่ะ
ฮะ ฮะ
ของของเครื่องนั่นน่ะ
เขาได้ก่อนอ่ะ
เอาเอาน้ำเผลอได้มันลายอยู่กินมาเมื่อดอก เท่าไรนี่ เมื่อแต่เช้าพัน พันสามพันพัน เราอยากเมื่ออันเขากล้ามได้เสร็จ
คนกำลังหลั่งมาเรื่อยพี่น้องเนาะ ตอนนี้เป็นเวลากับสองทุ่มกว่าหน่ว่าเนาะพี่น้อง
ใช่มันนู่เด้ มันมันคืออะไรวะ
เรื่องว่ะ
เขาอยากปิ้งแห้งๆนะให้มันสุกปิ้งเท่าไรนี่ ฮะ อยากปิ้งแห้งๆเออเอาปิ้งให้มันแห้งๆก็ลูก
เอาคนละไม้โลดเรื่อยนะ
ได้ มากับไผ
ไก่สิถ่ายภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อไก่สิบ่ได้พากไปเนาะ เพราะว่ามันสิพากไปก็คือสิบ่ได้ยิน ชัดเจนปานใดพี่น้องพี่น้อง เลยสิอ่าถ่ายภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆ
ไก่ไก่ไม่ผ่าเลย ค่ะ
ตัวใดของเฮาน่ะตัวนี้บ่ แม่นบ่แม่นบ่เอออยู่พุ่นเนาะ
ตัวใหญ่ๆเนี่ย ไก่โดนเผาไก่โดนเผาเป็นไก่ ไก่เผา ไก่เผาไก่เผา กลายเป็นไก่เผาแล้ว
อ้าลูกชิ้นใหญ่ๆ
โอ้โหโอ้โห
คำเดียวนี่ กินบ่พี่น้อง ล่างมาเรื่อยๆพี่น้อง คนเฮาจะไปใช่เลยโอ้ไปโต๊ะแล้ว
เอาตังมานั่งรถครับเพราะว่ามันบ่ว่างครับ
เออ
เอาตังมา
ไหนเครื่องนี่สะ
ยังบ่ทันละมายังขาปิ้งไก่
อ๋อ
แต่ในเช้าสั่งตำบักหุ่งกับข้าวเหนียวมา
โดยโดยโดย
ได้นั่งกันไหมล่ะ
เอาสั่งแล้วไหมลูก ไปสั่งแล้วลูกอยากกินน่ะ โอ้ย เฮาสิมานั่งกินข้าวเปียกนะพี่น้องเนาะ อยู่ เอ่ออยู่ห้านข้าวเปียก
กินข้าวเปียกแล้วกินด่วนแต่กินตำบักหุ่งนะกินแบบแซ่บ
ด่วน แต่เดี๋ยวเฮาจะตีกับน้ำเงี้ยวเนาะกินกับตำหุ่งปิ้งไก่
ตำบักหุ่งปิ้งไก่แล้วก็ซื้อไข่มานะ
เออ ไข่ไข่ไก่
ไข่ไข่ไก่อะ
<laughs>
เฮ้ย
อะ
ไปเฮ็ดไป ให้เพิ่นจีกไปอีกแล้วมันจึงสู้คักว่าซั่น ไอ้ขากกับเป็ดเป็ดแต่เฮ็ด คักขนาดเออ
โดยโดย
มันจึงสู้คักวะ เออให้มันแห้ง
คนหลายบ่แม่
มันก็หลายมื้อนี้แล้ว ว่านี่บ่ได้หลายบ่มื้อมื้อสุดท้ายบ่นี่นะ
อ๋อ มื้อสุดท้ายบ่โดย
เออจนแหย่กันเนาะแต่ละปีเนาะ
แต่ปีสิหลายกว่านี้พี่น้องเขาเจ้าว่า มื้อนี้ก็บ่ได้หนาวปานใดเนาะ
บ่หนาวใดมื้อนี่ว่านี่หนาวกว่านี้บ่ มื้อนี้ มื้อนี้คือธรรมดามื้อนี้ร้อนเลยเด้นี่ ไปเหนือ สองพัน
อันนี้ไม่เท่าไรแม่เจ้าขายเนี่ย หัวใจมันเนี่ยไม่เท่าไร
ไปหาพัน
เออ
แต่ลูกขายด้วย หาพัน
อันนี้
ได้ ถ้าเราฝากบ้านพอลามไว้ เข้มมันนะคะ เออน้ำ น้ำมาน้ำมาให้น้องนะฮะ ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์มามาพี่ลูก มากินข้าวนี่
อืม
ซื้อซื้อปิ้งไก่ซื้อเป็นโตนะ
ของนนท์เนี่ย
ให้ยาวไปเดี๋ยวไปกัน
อ๋อ
โทรเข้ามากินข้าวแม่พอซื้อข้าวข้าวกับข้าวพันน้อยเดียวเนี่ย ฮะโบอยากก็ต้อง โอนตังมานั่งเอาตังมานั่งไอ้แบงค์ย้ำมาไหมย้ำเอากันไหม
อันได้เพียงกินข้าวได้ป่ะเนี่ย
ผมมาราคาผมก็ได้พันนะมันยังเพิ่งปิ้งอ่ะ ไอ้มี่ย้ำมาลูก ไอ้มี่ย้ำมาพี่ ไอ้ไอ้แบงค์ย้ำมา